ท่านสอบกี่ครั้งผ่าน
สอบ2ครั้งค่ะเพราะตอนนั้นทำงานที่ปปชก็ทำงานด้วยแล้วก็เตรียมตัวสอบผู้พิพากษาด้วย
ครับ
งานที่ปปชก็จะค่อนข้างหนัก
ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
ให้เวลาอ่านหนังสือใช่ แต่ที่สอบได้ก็คือ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าได้ปฏิบัติธรรมตอนนั้นก็เลยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะมาช่วยในการเรียนได้แล้วก็เลย ตื่นตีสี่มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทุกวันนะคะช่วงที่เตรียมตัวสอบ
เดี๋ยวอ่านหนังสือก็ดึกแล้วยังอุตส่าห์ตื่นมานั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอีกด้วยเหรอ
คือเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะ คือไม่เอาปริมาณแต่ว่าเอาคุณภาพค่ะ
อ๋อเหรอ
คืออ่านทุกครั้งเราจะต้อง
อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ครับเพราะว่าผมคิดไม่ตรงกับท่านละ ตอนผมสอบเอนทรานซ์เนี่ยผมใช้ ปริมาณมากกว่าคุณภาพอีกยังไม่รู้อ่านรู้เรื่องว่าอ่านเยอะไว้ก่อน ยังไงครับ
คือเข้าใจว่าข้อสอบเอนทรานซ์นี่มันเป็น choice ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อันนี้เป็นข้อเขียนเนี่ยถ้าเราอ่านเยอะถ้าเราเอามาตอบเนี่ยมันจะมั่ว มันจะแบบจับแพะชนแกะเหมือนกับว่าข้อมูลมันจะตีกัน
ครับ
ถ้าสมาธิดีอ่านแล้วเข้าใจ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาสั้นกระชับได้ใจความเนี่ย
ครับ
มันจะมีประโยชน์ แต่บางทีมันก็เหมือนโชคชะตาค่ะคือต่อให้เราเตรียมตัวแค่ไหนแบบ มันก็จะมีพลาดนิดพลาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่สอบผ่านมาได้ก็คือเกินมาแค่ครึ่งคะแนนนะคะไม่ทัน
อ๋อเขาประกาศผลคะแนนด้วยเหรอครับ
ประกาศค่ะ
ท่านผ่านแบบหวุดหวิด
ใช่ค่ะ
ผิดปกติไหมอย่างนี้
ไม่ผิดปกติค่ะบางคนเขาได้เป๊ะก็มี
คนผ่านแบบ อ๋อเหรอ
140เป๊ะ
กี่คนอ่ะได้กี่คน
ตอนที่สอบเนี่ยได้
คนผู้เข้าสอบกี่คนแล้วเขาเอากี่คน
101คน 6,000คนค่ะทุกคนจะต้องจบเนแล้วทำงานด้านกฎหมาย2 ปี
อันนี้คือการสอบผู้พิพากษาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสอบผู้พิพากษา
ผู้ที่จบเนแล้วไม่ใช่เขาเรียกอะไรเนติ
เนติบัณฑิตไทยค่ะ
บัณฑิต ไทย
คือจบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต แล้วก็จบเนติบัณฑิตไทยทำงาน
แล้วไปสอบ จบสองอันนี้แล้ว
ค่ะทำงานด้านกฎหมาย2ปี แล้วก็อายุ25ปีบริบูรณ์
มีคนแบบนี้ในปีนั้น 6,000 คน
ใช่ค่ะ
สมัครเข้าสอบ
ใช่ค่ะ
เขาต้องมีกี่ตำแหน่งที่ให้ผ่าน
คือเขาไม่ได้กำหนดตำแหน่งไว้เขาจะรับทุกคนที่ผ่าน 50%
อ๋อแล้วท่านผ่านมาครึ่งคะแนน
ใช่ค่ะ
เต็มเท่าไหร่ฮะ
อ๋อมันรู้สึกจะเต็ม280อะค่ะ280คะแนน
280 140ท่านได้
140.5
140.5
ใช่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าข้อสอบยากมากๆมีคนผ่านแบบ ทั้งหมดกี่คนครับจาก 6,000
101คนค่ะรุ่นที่สอบได้ค่ะ
นี่ไง 6,000 ผ่าน100เดียวอ่ะ
ปัจจุบันนี้ยังน้อยกว่านั้นอีกมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ผ่าน25คนค่ะ
จาก 6,000 7,000 เนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้มันน่าจะเป็น 7-8 พันแล้วค่ะว่าอันนั้นที่พูดถึงเนี่ยคือเมื่อ10ปีที่แล้ว
โอ้โห ครับ
แต่ว่าเมื่อสอง
เดี๋ยวนี้ยิ่งกว่านั้นอีกอาจจะเกือบหมื่นแล้วผ่าน
เดี๋ยวนี้ยากกว่านั้น
20 คน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ชีวิตผู้พิพากษาเหมือนที่ท่าน ได้ฟังมาไหมครับ
เหมือนค่ะแบบเหมือนเป็นชีวิตในฝันเลยอ่ะ มันเหมือนฝันไปอ่ะว่า เราเป็นเด็กบ้านนอกคนนึงแล้วอยู่ดีกลายมาเป็นผู้พิพากษามันเหมือนเป็นชีวิตที่เราฝันไว้เลยอะว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครเราทำงานของเราไป ไม่มีใครมายุ่งกับเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ทำแล้วสบายใจอะค่ะแล้วรู้สึกว่ามันใช่
ถ้าในแง่ความภูมิใจของชีวิตล่ะครับ
ความภูมิใจ ที่สุดก็คือวันที่ได้เข้าเฝ้าในหลวงเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนที่จะได้รับโปรดเกล้าเป็นผู้พิพากษาศาลชั้นต้นนะคะ
ครับ
วันนั้นรู้สึก มันเหมือนเป็นความภูมิใจที่สุดในชีวิตอะ มันเกินกว่าที่เราหวังไว้อะเกินมาเยอะมากอะค่ะ คือ จากนี้ต่อไปอะ คืออยากจะอุทิศชีวิตทั้งหมดอะเพื่อทำงานให้ท่านนะคะ เพื่อรับใช้ท่านอะไรอย่างเงี้ย เพื่อประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ผมมีความรู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งในหน้าที่การงานที่ต้องภาคภูมิใจทั้งวงตระกูล เพราะว่าเป็น หน้าที่ที่จะทำงานได้ต้องได้รับการโปรดเกล้าคือแต่งตั้งจากพระเจ้าอยู่หัว
ใช่แล้วก็ต้องไปถวาย
และงานที่ท่านทำออกไปนั้นทำในนามของพระเจ้าแผ่นดิน
ใช่ค่ะคือมันเป็นความภูมิใจของวงตระกูลของหมู่บ้าน
ใช่ฮะ ฮะ
ว่าเป็นคนเดียวในหมู่บ้าน
ออกของทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
ถ้าจะวิเคราะห์ว่า อะไรเป็นปัจจัยให้ เด็กที่รักการอ่านคนหนึ่งจาก ดินแดนที่ราบสูง จังหวัดที่ ผมรู้จักคนเลยเยอะนะ
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าจังหวัดเราเนี่ยน่าสงสารคุณไปถามคนขายลอตเตอรี่ในกรุงเทพดิคนเลยทั้งนั้นแหละ ผมก็จะได้บอกวันหลังผมเจอผมจะบอกว่าอ๋อไม่ใช่เฉพาะคนขายลอตเตอรี่ผมเจอผู้พิพากษาคนหนึ่งเป็นคนจังหวัดเลย
ใช่
นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อะไรเป็นปัจจัยทำให้เด็กจากบ้านนอกคนหนึ่งสามารถฝ่าฟันมาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สำคัญให้คุณให้โทษชี้เป็นชี้ตายให้กับผู้คนได้
ก็จะมีธรรมะบทหนึ่งที่เขาบอกว่า ถ้าในวันที่ทุกสิ่งดูผิดพลาดไปหมด
ครับ
ใจที่ดีจะนำทุกสิ่งกลับเข้าที่เอง ก็คือคิดว่าสิ่งที่ทำให้มาถึงวันนี้ได้อะเพราะมีใจที่ไม่เคยยอมแพ้ค่ะ
อืม
คือพอทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง เราก็คิดว่ามันต้องมีทางอื่น
อืม
มันต้องมีหวัง ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักก่อน พอเราหายเหนื่อยเราก็หาทางไปต่อ
อืม
คือ ถ้าเราไม่ล้มเลิกซะก่อน วันหนึ่งมันก็ต้องถึงจุดหมาย
ฟังดูเหมือนง่ายๆนะครับ
มันก็จริงๆแล้วมัน
แต่ทำยากนะเพราะว่าหลายคนมักจะมีไม่ไหวแล้วฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไร
คือมันยากที่ใจอะค่ะ มันอยู่ที่ใจเลย ว่าถ้าใจเราสู้เราก็จะไปต่อได้ แต่ว่าถ้าใจเราไม่เอาเรามันก็ไม่มีใครที่จะมาฉุดเราได้ คือมันต้องเริ่มที่ใจ แล้วก็ ต้องมองหาข้อดีของสิ่งที่เรามีให้ได้อะค่ะ
ครับ
คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เรามี ที่เราทุกคนมี
อืม
ก็คือลมหายใจ ถ้าเรายังมีลมหายใจ เราก็ต้องทำอะไรต่อไปได้แน่นอน มันจะต้องมีหวังอยู่ในนั้น
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมไม่มีบทสรุปสำหรับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าสิ่งที่ได้ฟังจากท่านผู้พิพากษาท่านนี้ได้เล่าเนี่ย เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพึงได้จากรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง แรงบันดาลใจตัวอย่างแห่งความอดทนตัวอย่างแห่งความพยายามสิ่งที่มนุษย์คิดว่าฉันทำไม่ได้แต่จริงๆมันทำได้เพียงแต่คุณหยุดทำซะก่อนเท่านั้นเองกราบขอบพระคุณท่านลัดดาวรรณ หลวงอาจเป็นอย่างสูงที่กรุณาเป็นแขกรับเชิญในรายการครับ ยินดีด้วยกับความสำเร็จและเชื่อว่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนไทยอีกหลายคนทีเดียวขอบพระคุณมากครับ พักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจครับ
เราก็ไม่ลักขโมยของใครเราก็สู้ชีวิตนั่นแหละ ด้วยลำแข้งของตัวเอง
แต่ทุกอย่างชีวิตมันเป็นคู่ขนานกันไปอย่างนี้ มันไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันออกไป
ไม่ได้เป็นดารา ไม่ชอบแล้วไม่ชอบเลย
คือเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ถูกสะท้อนสู่สังคมอ่ะแล้วสังคมก็ไม่เคยรับรู้ว่ามันมีอย่างเงี้ย
เจาะใจร่วมป้องกันภัยไข้เลือดออกกับซอฟเฟล
หลักการคร่าวๆคือว่าเป็นลูกน้ำที่เจอก็ไว้อย่างนั้น
เดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ของเราให้นะครับไว้ใช้ทาวันละ3เวลานะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้ประมาณ1เดือนเลย
สวัสดีครับและนั่นคือภาพจากกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้รายการเจาะใจและซอฟเฟลยังคงปักหลักกันอยู่ที่นี่ครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองกับภารกิจรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกและพิชิตยุงลายภายในเวลา1เดือนครับ หนึ่งในกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและกำจัดยุงลายที่ซอฟเฟลร่วมมือกับรายการเจาะใจจัดขึ้นในครั้งนี้ก็คือการให้ความรู้กับชาวบ้านหมู่ 2 ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองให้ทุกคนตระหนักถึงความร้ายแรงของโรคไข้เลือดออกซึ่งผลที่เกิดขึ้นกับร่างกายในรายที่มีอาการหนักนั้นรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับเพราะการปกป้องเป็นทางเดียวที่จะช่วยป้องกันคุณและคนที่คุณรักจากโรคไข้เลือดออกนี้ครับเราไปพูดคุยกับชาวบ้านที่มาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กันดีกว่านะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่มีโครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้วชาวบ้านกับชุมชนเนี่ยได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนกับโครงการนี้ครับ
มีได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะไข้เลือดออก เริ่มต้นจากอะไรอาการคือว่ามีไข้สูงมากปวดเมื่อยตามตัวเบื่ออาหารนะคะบางคนคิดว่าคือว่าไข้ลดแล้วอาจจะปลอดภัยแล้วแต่มันไม่ใช่อ่ะค่ะแต่จริงๆแล้วในระยะที่ช่วงไข้ลดเป็นจุดที่อันตรายมากที่สุดเลยค่ะ
และเป็นยังไงบ้างครับกับการที่มีการบริจาคผลิตภัณฑ์ทากันยุงให้กับชุมชนเราฮะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะทำให้ไม่รู้ วิธีการป้องกันไข้เลือดออกเพราะไม่มียาตัวใดมารักษาได้วิธีการป้องกันไข้เลือดออกก็คือทาโลชั่นหรือฉีดสเปรย์กันยุงและสองไม่ให้ยุงกัดค่ะ
ประโยชน์หลักๆที่ชุมชนได้จากการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ
เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ ผิดกับเมื่อหน้าฝนครั้งก่อนนี่นะแบบจะเป็นห่วงลูกมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันจะมียุงเยอะมากเลยค่ะตอนที่ยังไม่เริ่มโครงการนะคะแต่พอเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะคะโอ้ยุงน้อยลงมากเลยค่ะแล้วก็ไม่มีใครเป็นไข้เลือดออกดีจริงๆเลยค่ะ
อาจจะมีหลายวิธีที่จะช่วยหยุดหรือลดจำนวนของยุงลาย แต่ยุงเหล่านี้จะดำรงชีวิตอยู่หรือสืบพันธุ์ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ดูดเลือดจากมนุษย์ ดังนั้นการตัดวงจรชีวิตของยุงลาย จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีในการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มีประสิทธิภาพที่สุดครับ ถ้าพวกเราหันมาใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์หรือโลชั่นทากันยุง ที่มีฤทธิ์ป้องกันยุงไม่ให้มากวน หรือมาดูดเลือดจากเราได้นั้นนะครับ พวกยุงก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อหรือผสมพันธุ์ต่อไปได้ ซึ่งเมื่อพี่น้องทุกคนชาวอำเภอปลวกแดงนะครับได้หันมาใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์หรือโลชั่นทากันยุงติดต่อกันเป็นเวลา1 เดือน จึงทำให้เห็นได้ว่าจำนวนลูกน้ำยุงลายลดลงอย่างรวดเร็วครับ มาร่วมกันหยุดยั้งการเจริญเติบโตของยุงลายด้วยกันครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุง